เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับนางเอกทรงดีไม่เคยมีผัวเธอมีชื่อว่านางสาวจีน่าบ้ารักเธอเพิ่งได้เจอกับแฟนใหม่ที่เป็นผู้ประกาศข่าวนามว่าไอ้ทอมวันนี้เธอก็มานั่งคุยกับเพื่อนซี้ roommate นามว่าแคโรไลน์ว่าเธอกำลังจะหมายมั่นปั้นหม้อว่าจะเสียพรหมจารีที่รักษาไว้อย่างดีให้กับพ่อทอมเพราะทั้งคู่กำลังจะไปเที่ยวเรือสำราญสุดหรูโรแมนติกด้วยกันอีเพื่อนอย่างแคโรไลน์ก็เตือนว่าทำไมมึงไวไฟจังวะไอ้ทอมมันมีดีอะไรขนาดนั้นจีน่าก็บอกมึงอย่า shot feel กูไม่ได้เหรอคนกำลัง in love แคโรไลน์ก็บอกอยาก love ก็ love ไปแล้วอย่าหาว่ากูไม่เตือนจากนั้นเราก็จะได้พบกับไอ้ทอมกำลังออกไปทำข่าวกับตากล้องหนุ่มหน้าใหม่อย่างพอลต่อมาทอมก็พาจีน่ามาที่บ้านใหม่ของเขาเพื่อทำการสวีทหวานและมอบกุญแจบ้านใหม่ให้กับเธอหวังว่าจะได้ใจเธอก็งานนี้เธอก็ปลื้มปิ่มทั้งคู่ก็นัวเนียกันแต่ตอนนั้นจีน่าก็บอกว่าเธอต้องการเวลาอีกนิดทอมก็เลยจัดให้10วิจากนั้นก็เอาวิปครีมโปะหนองโพหวังจะขยี้เธอต่อจีน่าก็วิ่งหนีออกมาจากบ้านทอมก็ถามว่าเป็นอีหยังน้องจีน่าก็เลยบอกความลับอะไรกับทอมบางอย่างวันต่อมาขณะที่ทอมออกไปรายงานข่าวเขาก็มัวแต่พูดกับพอลเรื่องของจีน่าว่าเขาไม่อยากจะเชื่อเลยเรื่องที่เธอบอกเขาเมื่อวานทางห้องส่งก็ส่งสัญญาณว่าต้องออกอากาศแล้วนะไอ้ทอมแต่ดูเหมือนไอ้ทอมมันจะไม่ได้ฟังเลยพอถึงเวลาออกอากาศคนทั้งเมืองก็ได้ดูทอมก็เผลอพูดหลุดปากออกไปว่าแฟนสาวที่เขาคบอยู่นั้นเป็นสาว virgin สิ่งไม่เคยติงนังชาวเมืองที่ดูทีวีอยู่ก็รู้กันหมดมีทั้งเพื่อนร่วมงานของจีน่าก็ดูอยู่เหมือนกันกว่าไอ้ทอมจะรู้ตัวก็สายไปแล้วความลับของเธอนั้นรู้กันทั้งเมืองเย็นนั้นจีน่ากลับมาถึงห้อง roommate ก็เปิดทีวีให้เธอดูพอเธอเห็นข่าวก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าอีทอมตัวดีได้สร้างงานให้กูขนาดนี้เธอก็รีบไปที่บ้านของไอ้ทอมด่าไปหนึ่งชุดใหญ่แต่ทอมก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจและก็ขอโทษเธอบอกว่าอย่าเลิกกับเขาเลยนะตัวเองจีน่าก็ใจอ่อนแต่ตอนนั้นไอ้ทอมมันก็คิดจะเปิดจุกเธออีกแล้วเธอก็เลยด่ามันมึงนี่มันไม่มีสำนึกเลยแม้แต่น้อยต่อมาจีน่าก็ไปนั่งจิบกาแฟที่คาเฟ่ของเพื่อนเธอและก็หนักใจเพราะตอนนี้หนังสือพิมพ์ก็เอาข่าวของเธอมาลงทำให้ผู้คนสนใจว่าแฟนสาวสุดใสของทอมนั้นเป็นใครจีน่าทำงานอยู่ฝ่ายไอทีอยู่ที่สถานีดับเพลิงเธอไปถึงก็โดนพวกนักดับเพลิงเย้าแหย่จนชีวิตส่วนตัวของเธอนั้นยุ่งเหยิงไปหมดแล้วต่อมาจีน่าก็นัดเจอกับไอ้ทอมเรื่องที่ทั้งคู่นั้นจะไปล่องเรือสำราญแต่ดูเหมือนอารมณ์แบบนี้อย่าว่าแต่เรือเลยซ้อนวินคันเดียวกันกูยังไม่อยากไปกับมึงเลยเธอก็บอกว่าเธอจะขอคืนค่าตั๋วแต่พนักงานก็บอกว่ามาขอคืนช้าไปวันหนึ่งเพิ่งจะหมดเขตไปเมื่อวานนี่เองไอ้ทอมก็แย่งตั๋วไปเก็บไว้บอกว่าถ้าไม่อยากไปเขาก็จะไปคนเดียวจีน่าก็โมโหแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เธอก็เลยมาออกกำลังกายเพื่อนก็ถามว่าสรุปนี่มึงเลิกกับไอ้ทอมแล้วหรือยังเธอก็บอกว่าเปล่านะกำลังปรับความเข้าใจตอนนั้นเองชาชานางแบบสาวแฟนเก่าของทอมก็มาบอกว่าเธอกำลังจะไปเดทกับทอมในคืนนี้อยู่ดีๆเขาก็มาชวนจีน่าจึงรู้ว่าอีหาทอมนี่มึงพยายามจะ move on จากกูแล้วคืนนั้นเธอจึงได้ชวนแคโรไลน์แอบเข้าไปในบ้านของไอ้ทอมเพื่อไปหาตั๋วเครื่องบินแต่ไม่เจอตั๋วแต่เจอตัวทอมกำลังพาอีชาชามาฟัดกันหนุบหนับยิ่งไปกว่านั้นคืนนั้นรายการวิทยุจอมเสือกก็ได้โทรไปหลอกถามกับไอ้ทอมว่าจีน่านั้นชื่อนามสกุลนั้นชื่ออะไรทำให้วันต่อมามีคนโทรมาฝากข้อความถึงจีน่ามากมายซึ่งทุกนายล้วนแล้วแต่ต้องการจะสมลาฮาเฮ่เย่เย่กับเธอเป็นคนแรกมาจีน่าก็คิดหาวิธีที่จะได้ตั๋วล่องเรือ ราคาแสนแพงของเธอกลับคืนมา เธอก็ไปปรึกษาทนาย แต่ก็ดูเหมือนว่าค่าทนายมันจะแพงกว่าค่าตั๋วกูซะอีก หลังจากนั้นชีวิตของจีน่าก็ไม่สงบสุขอีกเลย จะไปไหนก็มีหนุ่มๆมาตามจีบเธอ จีบธรรมดาไม่ว่ามันมาจีบแบบหื่นกระหาย เพื่อนร่วมงานของเธอก็อยากจะกลายเป็นเพื่อนร่วมเพศ วันนั้นเธอก็ได้เจอกับพอลที่รถน้ำมันหมดเธอจึงได้ไปช่วยพอลเข็นรถ จากนั้นพอลก็อยากจะขอบคุณเธอซะหน่อย แต่จีน่าก็นึกว่าไอ้หมอนี่มันอยากจะขยี้เธอเหมือนผู้ชายคนอื่น เธอก็เลยปฏิเสธไป พวกนักข่าวก็จะตามมาสัมภาษณ์จนจีน่าต้องปีนหนีออกทางหน้าต่าง นอกจากพวกนักข่าวก็ยังมีพวกสิทธิสตรีที่มาตามรังควานไอ้ทอมและพยายามจะชวนจีน่าเข้ากลุ่ม แต่จีน่าก็บอกอย่ามายุ่งกับกู กูแค่ต้องการความสงบในชีวิต ต่อมาเราก็จะเห็นว่าอีชาชานางไปเจอตั๋วเรือสำราญที่ทอมนั้นซ่อนไว้ ก็นึกว่ากูจะได้ไปเที่ยวสวีทหวานกับทอมซะหน่อย วันนี้จีน่าก็มาที่ร้านกาแฟเหมือนเดิม และได้เจอกับพอลอีกครั้ง เธอก็ได้มาขอโทษเขาที่วันก่อนทำตัวไม่ดีใส่ และเสนอตัวว่าเขาจะมาส่งเธอทำงาน เพราะว่ารถของพอลนั้นไม่ค่อยดี เธอก็ตามพอลไปทำงานถ่ายรูป และทั้งคู่ก็มีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน โดยที่ไอ้พอลนั้นไม่รู้เลยว่า เธอคนนี้ก็คือจีน่าแฟนเก่าของไอ้ทอมที่เขาทำงานด้วย ต่อมาจีน่าก็วางแผนให้เพื่อนนักดับเพลิงของเธอ ไปบอกกับทอมว่าเธอมีข้อมูลของข่าวใหญ่ เพื่อที่เธอจะเอามาเป็นตัวต่อรอง ในการแลกตั๋วของเธอคืน จีน่าเริ่มออกมาพูดกับสื่อบ้าง ว่าเธอรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปกติสมัยก่อนเธอนั้นเป็นสาวโรแมนติก แต่ดูเหมือนทอมนั้นจะไม่ได้สนใจความคิดเห็นของเธอเลย มันสนใจจะยัดเยียดความเป็นผัวให้เธออย่างเดียว และขณะที่เธอสัมภาษณ์อยู่นั้น ไอ้พอลก็ได้มาเห็นและได้รู้ว่าสาวที่เขาเจอวันก่อนนั้นเป็นแฟนเก่าคนดังของทอมนั่นเอง เขาจึงไปดักรอเธอที่ฟิตเนสเพื่อที่จะบอกความจริงกับเธอว่าเขานั้นเป็นเพื่อนของไอ้ทอม แต่พอไปเห็นความสวยเซ็กซี่ขยี้ใจของจีน่าก็ทำให้เขาถึงกับพูดไม่ออก อีกทั้งจีน่าก็ยังบอกกับเขาอีกว่า ชีวิตของเธอตอนนี้นั้นมีแต่เรื่องยุ่งเหยิง แต่เธอก็ยังดีใจที่เรายังสามารถเป็นเพื่อนกันได้พอจึงยิ่งไม่กล้าจะบอกความจริงเข้าไปใหญ่เพราะกลัวจะไปทำลายความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อน ต่อมาไอ้ทอมก็ได้มาดักรอจีน่าเราว่ามันต้องการให้เธอนั้นช่วยหาข่าวสำคัญให้ เธอก็บอกว่าได้เลย แต่ต้องเอาข่าวมาแลกกับตั๋ว ไม่งั้นก็อย่าหวังว่ากูจะให้ข่าวมึง ไอ้ทอมก็ทำลีลาแล้วก็ตอบปฏิเสธ จีน่าก็หงุดหงิดเธอก็เลยมาหาไอ้พอลที่บ้าน และทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสได้จู๋จีกันหนุบหนับหนุบหนับกันไปจีน่าก็พยายามจะหยุดตัวเอง แต่พอลก็บอกว่าเขาอยากให้เธอนั้นอยู่ต่อ เขาสัญญาจะไม่ทำอะไรเธอ แค่อยากจะมีเธออยู่ข้างๆก็เท่านั้น ทั้งคู่ก็นอนกอดกันเป็นความสัมพันธ์แบบรักใสๆ วันต่อมาทั้งคู่ก็ออกไปถ่ายรูปเล่นด้วยกัน แต่แล้วตอนนั้นเอง เธอก็ได้เจอกับไอ้ทอมที่มาพบทั้งคู่โดยบังเอิญ และได้รู้ว่าพอลกับจีน่านั้นแอบคบกัน จีน่าก็โมโหพอลว่าทำไมถึงเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ พอลก็บอกว่าเขาไม่อยากให้เธอหายไปจากชีวิต แต่จีน่าก็ไม่หายโกรธ ต่อมาทอมก็ยังโทรไปหาจีน่าเพราะว่าเขาต้องการข่าวสำคัญเป็นอย่างมาก เธอก็บอกก็เอาตั๋วมาแลกสิเธอถึงจะยอม ไอ้ทอมจึงกลับไปเอาตั๋วที่บ้าน และพบว่าอีชาชานั้นแอบเอาไป เขาจึงขู่ให้ชาชานั้นคืนตั๋วมา ไม่อย่างนั้นกูจะฉีกเสื้อมึงทิ้ง จากนั้นไอ้ทอมก็ได้มาขอโทษจีน่าและได้เอาตั๋วเรือสำราญนั้นมาคืนเธอ และยังบอกกับเธออีกว่า เราสองคนไปด้วยกันก็ได้ ไปแบบคนไม่รู้จักนั่งข้างๆกันก็พอ จีน่าก็ตอบตกลงแต่จริงๆแล้วเธอไม่ได้อยากไปกับมัน พอถึงวันที่ต้องเดินทางเธอก็แกล้งทำเป็นว่าติดซ้อมดับเพลิง กว่าจะถึงสนามบินเครื่องบินก็ออกไปซะแล้ว เธอก็เลยบอกกับทอมว่าจริง ๆ แล้วเธอไม่ได้เสียดายตั๋วอะไรหรอก เธอแค่ต้องการคำขอโทษจากมันก็เท่านั้น ไอ้ทอมก็บอกอยากให้ขอโทษก็บอกกันตรงๆก็ได้ แต่จีน่าก็บอกว่าเธออยากได้ความจริงใจไม่ใช่ให้กูต้องบอก สุดท้ายจีน่าก็เดินสวยรถเชิดจากไป ไอ้ทอมเหมือนจะเสียใจแต่เผลอแป๊บเดียวมันก็ไปจีบพนักงานสาวสายการบินซะแล้ว แหมมึงนี่มันหน้าหม้อจริงๆ คืนนั้นพอลก็นึกว่าจีน่าจากไปแล้ว เขาจึงได้มาหาเธอที่บ้านเพื่อจะสารภาพความในใจ โดยที่เขาพูดฝากข้อความไว้กับแคโรไลน์ โดยที่ไม่รู้เลยว่าจีน่าก็อยู่บ้านด้วย เขาบอกว่าเขาขอโทษที่ไม่ได้บอกเธอ แต่เขาไม่ได้อยากทำให้เธอผิดหวัง เขาอยู่คนเดียวมาตลอด 3 ปีครองตัวเป็นโสด แต่แล้วพอเจอทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ไม่รู้พรหมลิขิตหรืออะไรทำให้เราได้พบกัน และเขาอยากจะขอโอกาสจากเธออีกครั้ง พอพูดเสร็จหันหลังไปก็ได้เจอกับจีน่า เธอก็ได้เข้ามากอดเขา ที่เขาน่ารักเธออย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน แคโรไลน์ก็บอกว่ากูออกไปซื้อของแป๊บนะอีกหลายชั่วโมงจะกลับมาห้องไม่ได้ล็อก สุดท้ายจีน่าก็ลากเขาขึ้นไปที่ห้อง และเธอก็ได้มอบความบริสุทธิ์ของเธอให้กับพอลหนุ่มที่รักและรอเธอด้วยความเต็มใจและหนังก็จบลง